ที่ ที โอ ที สเตเดียมนะครับเชียงรายผู้มาเยือนเสมอชัยนาทมา หนึ่งหนึ่ง ส่วน ที โอ ที เอส ซี แพ้อินทรีเพื่อนตำรวจมา หนึ่งสอง หนูเล่นในบ้านต้องการสามแต้มนะครับสำหรับ โค้ชสมชายซับเพิ่มเพิ่งชนะมานัดเดียวเท่านั้นนะครับเริ่มมาก็ลุยก่อนน้ำเงินขาวส่วนผู้มาเยือนส้มดำนะครับ จังหวะสวนมาของเชียงรายจังหวะนี้อาครับบอลทางขวาวสันล็อกล็อกได้ซ้ายซ้ายซัดข้ามคาน ล็อกหลอกตัวประกบได้เดียวแต่ว่าช้อนใต้บอลมากเกินไปวสันนาทสัน ดูจังหวะ ดวลตัวต่อตัวด้วย แต่ว่าพอจังหวะจบแล้วไม่คมเอง
คือเจ้าตัวค่อนข้างที่จะขาดความมั่นใจในช่วงนี้นะฮะ
ทีนี้มาดูลูกยิงไกลของทางทีโอทีโอ้โห อาทิตย์นูสอนเกือบเกือบจะปลิ้นลอดขาเข้าประตูตัวเองครับลูกยิงไกลตรงนี้ของทางธนศักดิ์ธนศักดิ์ศรีใสซัด บอลพุ่งตัวบอกโอ้โหเดียวครับดูดีที่กระชอกไม่แรงยังศูนย์ศูนย์อาเชียงรายโต้มาอาครับบอลทางซ้าย เป็นดูไกลๆ เหมือนพานุพงศ์อ่าพานุพงศ์เติมมาตัวนี้ครับพานุพงศ์อยู่ตรงนี้ยกแล้ว ก็หักข้อเยอะไปหน่อยมีตัวต้นทางมาแล้วสอดขึ้นมาพอดีพอดีแต่ว่าจบเนี่ยหักข้อเยอะไปก็เลยไม่ตรงกรอบเป็นอาร์เซนเซาที่พาขึ้นมาได้นะครับแล้วแต่พานุพงศ์ไม่แม่นเองยังศูนย์ศูนย์อยู่แล้วจบครึ่งแรกทำอะไรกันไม่ได้ครับ ว่าคู่นี้เป็นทีมที่ใกล้เคียงกันครับ ปีที่สองเชียงรายหดร้ายกว่าปีแรกแน่ๆดูว่าจะทำได้ดีแค่ไหนหาครับครึ่งหลัง ที โอ ที เอส ซี เดินหน้ากันต่อ รอทางขวามีตัวโยก โยกแล้วเปิดเปิดมาที่เสาแรกบอลตรงตรงนี้จ่อๆแล้วครับโอ้โหหนึ่งศูนย์ว่าดิเอโก้คอสตาครับจากการเปิดมา ทางขวาดูแล้วน่าจะเป็นโมฮัมเหม็ดชาเวสครับที่เปิดมาให้แล้ว <laughs> ตัวประกบอีกแล้วครับตัวประกบของทางเชียงรายตรงนี้ดูปล่อยให้โล่งขนาดนี้
คือต้องบอกว่าเข้าทางปืนฮะจังหวะนี้หล่นลงมาแล้วโล่งๆคนเดียวไม่เหลือแน่
ครับ เทโก้ก็ออกมากระตุ้นอยู่ในพื้นที่เบาบางอยู่แล้วแต่ก็ยังประกบไม่ติดก็เสียท่าแก่ที่เขายิงไกลตรงนี้ก็ชกออกมาได้ครับอาทิตย์นูสอนว่าจากประตูที่สองครับลูกยิงไกลของพิชิตเกษโล บอลพุ่ง ดีไม่ตกผืนก่อนทำไมอาทิตย์จะชกได้ ยังหนึ่งศูนย์ เชียงรายก็พยายามสวนเสียบอลกลางทางอาดักได้ดักคืนได้อาครับแต่ว่าโตขึ้นมาตรงนี้บอลไหลต่อมามาข้างในขวาสุดมีตัวสอดขึ้นมาอาก็สอดมาแล้วยิงปลิ้งออกที่เสาแรกเป็นอิสวะสิงห์ทองเสือเท่า คือแต่ละรายนี่เป็นพวกที่ต้องบอกว่าขาลงแล้วนะครับในการค้าแข้งตรงนี้อิสวะก็ทำไม่ได้ที่เคยทำแล้วสมชายก็คนก็ไว้ทำหนึ่งศูนย์อยู่สกอร์ยังไม่ขาดครับเชียงรายก็พยายามเร่ง บอลยาว บอลยาวไม่ทันแล้วก็จบเกมเป็นอันว่า ที โอ ที เอส ซี ทำได้ครับพวกเขาเอาชนะเชียงรายไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เก็บสามแต้มในบ้านของตัวเอง